ร้อย โอ้ย ครับ พี่น้องชาวคลับรถไฟทั้งหลายนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม minecraft นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันใน minecraft กันนะครับ ซึ่งมันมี แมปที่แล้วผมเดินตกลาวาใน Nether ตาย นะ รอบนี้เราเล่นเป็น hard เลย อุปกรณ์อะไรพวกนี้ไม่ต้องมีครับ เราจะสุ่ม seed กันนะครับ นี่อันนี้เป็นการสุ่ม seed โชว์คอดี คอดีอะไรไม่รู้ นะครับ รอบที่แล้วกูตายโคตรโง่เลย โอ้ย หนักใจกับมันจริง โอ้แต่มันโหลดเร็วนะ คืออาจจะเป็นกระตุกบ้างอะแต่กูขอถอนคำพูดทันไหมนะ มันโหลดเร็วไหนวะ เอามาแล้ว โอ้เกิดในป่าไทกาวอ่ะทุกคน เขาบอกว่าห้ามเจอดินที่มีไม้กางเขนเดี๋ยวเจอฮีโร่บาย ก็ดีไม่อยากเจอ ไปอย่างแรกเราต้องตัดไม้ก่อนครับ แล้วผมจะไปที่ x 0 x 0 z 0ครับ ก็เดินย้อนกลับดิ ลองแล้วเอาชีวิตรอดดู x 0 y 0แต่ว่ามันก็ต้องมีไม้ก่อนเปล่า เออ ไม่มี มาตัดไม้ก่อนครับ มันจะรีวิว Minecraft ไปข้างหน้าก็ Minecraft มันลืมเลยว่าผมกำลังมี story อยู่ คือมัวแต่ไปเล่น Free Fire PUBG แล้วก็ Roblox แล้วก็มันมีเกมหลายเกมแต่ความจุมันจะเต็มอยู่แล้วเนี่ย ความจุ128 กิกอะ แค่นี้ยังไม่พอเลย ลบไปบ้างบ้างเถอะ ไหนจะวิดีโอรอตัดต่ออีก แต่เขาบอกอย่างอื่นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ คลิปเอาชีวิตรอดไม่มีแล้วครับ มันหายไปเลย ไม่รู้หายไปไหนหมดแล้ว ไม่ใช่ดิลบทิ้งแน่ ขี้เกียจตัดต่อ เดี๋ยวคลิปเอาชีวิตรอดเราก็จะมีอีกนะครับ อย่าลืม กระทืบปุ่ม Subscribe นะครับ ไม่ต้องกระทืบอะไรหรอก ทืบไหมไม่รู้ Subscribe นะครับ กด sub นะครับ ให้ถึง 1,000 Subscribe ครับ แน่นอนเอาชีวิตรอดในป่าชงป่าช้าน่าจะมี ไม่เอากลัว ป่า โดยเฉพาะป่าช้ารถไฟอ่ะ ไอป่าช้าเครื่องบินไม่ค่อยน่ากลัว ไม่ก็ เอาชีวิตรอดที่ไหนดีวะ ไม่รู้ว่า โอเคตอนนี้ X กำลังลดอยู่นะครับ แต่ว่า Y นี่มันลดไม่ได้ครับ ถ้าลดเนี่ยต้องไปอยู่ใต้ดินเลย ไปขึ้นดีวะ ตอนนี้เราได้ไม้แล้วครับ เราก็ได้สเต็กมาหนึ่ง จะเป็นเหมือนเต้เสียไฟอิงมาก่อน คลิปแรกนะครับแต่ของเราก็คลิป Minecraft นะคลิปแรกอะใครยังไม่ดูก็ไปดูกันนะครับ เฮียเจอฮีโร่บะกูเจอ Herobrine เปล่าวะเนี่ยไอ้ลืมขับตรงนี้ไป เย็ดแม่ง กูว่ากูเจอ Herobrine แล้วไปก่อน ไม่น่าเจอมั้งกูขุดเอง โอเค มันก็ตายยากตายเย็นเหลือเกิน โทรศัพท์กูก็กระตุกหน่อยอะ ความจุมันเยอะแล้ว ก็อยากให้มีคลิปรีวิวนะครับ ก็คือรีวิวมันก็ได้มาใช้ด้วยไงเช่นรีวิวฮอรีวิวโทรศัพท์อะไรพวกเนี้ยกูได้เอามาใช้ เล่นเกม แล้วก็ถ่ายคลิปค่อนข้างโอเคเลื่อนรถเยอะอยู่นะอันนี้มันโทรศัพท์เอาไว้ ตอบคอมเมนต์ไง ถ้ามีคอมเมนต์มันก็คลิปไปตอบไง ตัดต่อคลิปก็ เอ้ยตัดต่อคลิปได้อยู่นะมันแรงอยู่นะตัดต่อคลิป เฮ้ย คนนี้ก็ตัดทิ้ง เลื่อนรถเยอะ เฮ้ยยังไม่มีอะไรแดกเลยอะ เฮ้ยใช่ นี่ เลย แดกเยอะอยู่นะ สี่ครั้งอยู่แดกสี่ครั้งเลย ตี2อันใช่ไหม โอเค ได้2อันแล้วใกล้ยังพอทำเตียงครับ อันนี้มาครับ 1.17.30 นะครับเฮ้ยมีหมาด้วยวะ ไอหมา เฮ้ยสวัสดี ดี มันจะไล่กู2ตัวกูว่าแล้วจะไล่กูทำเหี้ยอะไร กู ไม่ได้ไปฆ่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงหน่อย หรือว่ากูไปเล่นเสียหลักวะ ไอ้หน้าหี ไล่กูหาเหี้ยอะไร เชี่ยเรื่องรถเยอะอยู่นะ เชี่ยมันจะไล่ มันไล่กูฆ่าตัวมั้ง ที่เรา ข้าวมันก็ลดเยอะด้วย โอ้โหตีใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยโดเนเทอร์ว่ะทุกคน เชี่ยโอ้โหแล้วปั๊ม แซกมัว มีข้าวไหม ข้าวขอข้าววัว ไม่ต้องให้กูได้ข้าว โอเคครับ เราต้องหา เออให้เกาะยังดีหน่อยวะ อันนี้ก็ iron nugget ก็ไป craft เป็น iron ingot ได้ครับ เฮ้ยมีไฟแช็กด้วยวะ เราใส่เกาะ โอ้โหแล้วไม่มี unbreak ให้กูเลยวะไอ้นี่ยังพอมี unbreak นะครับ ของนี้ไม่ต้องขุดไปแม่งหรอกทิ้งไว้แบบเนี้ย แต่ตอนนี้กูปั๊มไวมันไม่รู้ ไปใส่ไอ้ปั๊มตอนนี้มาแล้ว ถ้ามีปลานะแจ่มเลย โอ้โห สะใจมึงจริง มาครับให้กูมาเกิดอะไรในป่าไทกาเนี่ย คุยกันไปจะมาแจงหน่อยอะ เฮ้ยแกะแล้ววะ เฮ้ยแกะจริงด้วย กูจะได้มีที่นอนแล้ว สวย มีของแดก โอเคแกะ เราฆ่าเพื่อเป็นอาหารครับตอนนี้ อาหารเยอะๆทำไมไม่ drop มาเลยล่ะ เรียบร้อยครับ ช่วงที่ไม่ได้อัพคลิปไปหรอกมันติดเกมนะครับ ช่วงไม่ได้อัพคลิปมาหลายเดือนหลายปีอะไม่ถึงปีหรอกมั้ง น่าจะเพราะช่องเราอายุยังไม่ถึงปีเลย ผมต้องบอกก่อนเลยครับว่า3 ปีต่อจากนี้ช่องเราต้องไปให้ถึง 1,000 ซับก่อนนะครับ คลิปมันบันเทิงมาแน่ๆเพราะตอนนี้ผมใช้ KineMaster ตัดต่อคลิปนะครับ เดี๋ยวถ้าถึง 1,000 ซับผมจะอัปเกรดเป็น Premiere Pro เลย ถ้ามีตังค์นะ เดี๋ยวสัญญาเลยครับ ถ้ามีตังค์ผมจะอัพเป็น Premiere Pro เอาเฮ้ย โอ้ยข้ามทางเอ้ย เหมือนมันใน Minecraft Tales มันจะให้ อยู่ใน ศูนย์เลย ใน x 0 z 0นะครับ โอเคตรงนี้ มีเป็นศูนย์นะครับ ถึงศูนย์ยัง นี่ครับ เราขุดถึงมาแล้ว แต่ตอนนี้ต้องหาที่หลับที่นอนก่อนครับ แล้วหาข้าวไม่ต้องไปแม่งเนี่ยกลับมาอยู่กลางป่า แกะ ข้าว หมาอย่าไปยุ่งกับมัน เราได้บทเรียนแล้ว มันจะมีทางออกสู่ทะเลไหมเนี่ยถ้ามีทะเลนะแจ๋งเลยโอ้โหลูกหมา เจ็บแม่งกัดกูอีก โอ้ย กูต้องมาวิ่งหนีหมาอีกโอ้ยทำสิว้าวแล้ว ตามมาอีกไหม ไม่ตามมาเฮ้ย ถ่ายคลิปอยู่ เราขึ้นที่สูงกันก่อนนะครับ แต่
จอยในตัวหนู
มันก็โหลดมาดิ
ขา
มันก็โหลดมาดิ
ตัว
ก็นั่นแหละมันก็มีแล้วก็จอยมาดิ แต่ว่าเล่นเอาชีวิตรอดนะ ซึ่งจอยไม่ได้ ถ่ายคลิปอยู่รอจบก่อน เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย
ท้องบอล
มันจะไม่ได้ achievement เฮ้ยมัน ได้ยังวะ talking inventory
เอา
มึงรอก่อน เล่นนั้นรอไปก่อน ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปเล่น survival อ่ะ เฮ้ยจะมืดแล้วหาที่ซุกหัวนอนกัน เฮ้ยอะไรวะ โอ้โหกูนึกว่ามัน งั้นหรือว่าควรกลับมาที่เดิมวะให้ในถ้ำดีไหม ไม่เอาอะ ไปโต๊ะคราฟก่อนครับทุกคน ให้ไวให้ไว รู้กูทำเชี่ยอะไรอยู่ โอเค ได้แล้วเรียบร้อย นอนแม่งนี้แหละ เดี๋ยว วางปุ๊บนอนเอา นอนไม่ได้ นอนเดียวไว้ควาย สวยนอนแม่งเลย โอเค จากนั้นเราก็ย้ายที่ จากนั้นเราก็ย้ายที่หัวนอน แต่ว่าอาหาร มันไม่มีอะไรให้อิ่มท้อง เห็ดก็กินไม่ได้ หมาก็แดกไม่ได้ เฮ้ยมีวัวมีวัว เหี้ย ไม่ใช่ โอ้ มองหน้าพ่อไว้ พ่อ ก็มันตายนั่น มองหน้าพ่อไว้ เฮ้ยนี่ครับ มันเอาไปรวมกันได้ครับ เดี๋ยวเรา เก็บตามสีแดงเก็บ จำเป็นสุดครับ ว่า สี ไม่ได้ สีน้ำตาลครับมันหาง่ายอยู่แล้ว สีแดงหายากครับในป่าไทกา เพราะว่าเราต้องอยู่ในนี้ไปอีกนาน สีไทก้า เหมือนมันต้องวางตกน้ำด้วย เนี่ยวะอ๋อนี่ไงนี่ไง อาหารเรียบร้อย มีข้าวแดกแล้ว ไม่ต้องอดตายแล้ววะเฮ้ย เอา โอ้ยให้เยอะอยู่นะ อย่ามา เดี๋ยวเห็ดนี้เก็บไปสักหน่อยก็ดี ตรงนี้ครับ โอเคอาหารเราน่าจะอยู่นานครับเฮ้ยแต่มันให้เยอะอยู่นะ ทางออกของเราคือต้องไปอยู่แถวทะเลครับ ยิงปลาง่ายไง ยิงปลา หยิบ AK มาแล้วก็เอาไปยิง ครับถ้ามันยิงในสนามรบแหละ เฮ้ยทะเลป่ะเนี่ย ไปมาลองดูปลากัวกันในเอาชีวิตรอดกันครับ ไปเหี้ย นึกว่าเกือบที่แล้วใช่เฮ้ยทุ่งหญ้าปะวะเนี่ย มี ตอนนี้อาหารเรามีแล้วครับ ภารกิจต่อไปก็คือ หาทะเลครับ ฆ่าวัวไปสักหน่อย จะลงมาครับ เฮ้ยแต่เหมือนป่าไทกาเห็ดไอสีน้ำตาลมันจะเยอะหน่อย เฮ้ยกำลังออกไปสู่ป่าเบิร์ดแล้ว ยังมีซอมบี้ด้วย ไม่ปลอดภัยครับ ซอมบี้โดนเน็ต เดี๋ยวเราไปป่าเบิร์ดกันก่อนนะครับ โอเคออกมาจากป่าไทกาได้ที โอ้ย หนักใจกับแมปจริงๆโอเคหวังว่าเราจะไม่ไปป่าไทกาอีกนะ ผมจะตรงจากป่าเบิร์ดไปครับเพราะว่ามันน่าจะไปสู่ทะเลได้ครับ อันนี้มันไบโอมอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ไบโอมเบิร์ดคาลิฟายเปล่านั่นมันตึกแล้ว ไม่รู้ครับ โอเคมันจะไปป่าโอ๊กนะครับ สังคมสมัยนี้อยู่ยาก คุณต้องไปป่าไอ้นั่นอีกแล้วเอ้ย โอ้ย ต้อง ไปป่าเว้ย เบื่อว่ะ สังคมสมัยนี้มันอยู่ยากอะ โดยเฉพาะ Minecraft ถ้ามันกินดินได้เหมือนชีวิตจริงนะน่าจะดี คนเชียงรายกินดินครับ อยากไม่ได้ดูถูกครับแต่อิจฉาแต่อยากลองกินบ้างครับ มันจะอร่อยไหมดินเชียงรายดินระยองเคยกินแล้วโอ้โหรสชาติใช้ไม่ได้ครับ เอ้ยไก่ไก่ไก่ ไก่มันร้องอะไรไม่รู้ขี้เกียจจำ ตอนนี้เราก็เริ่มมาอยู่พื้นที่โล่งครับเพราะว่าป่าไทกาเป็นภูเขา ตรงนี้ก็ ป่า ดักโอ๊กครับ ไม่รู้เขาเรียกอะไรเหมือนกันแต่ตอนนี้เรามาอยู่ในป่าโอ๊กแล้วครับเรียบร้อยมา อยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันยังไม่ตรงกับความต้องการของเราเราต้องไปทะเลครับ ทะเลทะเล โหตอนอาหารเหลือแค่นี้อย่าเพิ่งไปกินมันครับ อันนี้เกาะอ๋อกำลังดี แต่เกาะทองมัน เขาเรียกว่าไงนะ มันพังง่ายอะ ถ้าให้เกาะเหล็กมาก็ยังดีแหละ เฮ้ยมีอีกแล้วมีอีกแล้วประตูวัดเข้าครับ ทำไมแดกม้าไม่ได้วะแม่งก็มีเนื้อเหมือนกันอะ มันแดกม้าได้กูแดกไปแล้ว โอเค ไปหาชุดเกราะกับทอง กับเพชรกันครับ มีเพชรเอามาครับ pickaxe ทำได้ทุกอย่าง แล้วมันแตกยากด้วยเฮ้ยมีลาวาด้วยว่ะอย่าเดินตก ให้ pickaxe มาก็ยังดี Silk Touch Unbreak ไม่ได้ Silk Touch มาล่ะอันนี้ขุดเร็วโอเคไหม จะเร็วจริงไหม ลองขุดบล็อกนี่ก่อนเอ้ยเร็วจริงว่ะ เร็วเร็วจริงนะ วัวก็ได้ไปฟรีๆอ่ะแต่มันทดลอง ไปตรงนี้ไม่ใช่คำตอบของเราครับเราต้องข้ามเขาไปหาทะเล ข้ามไหนนอนนั่นครับ อ๋อเชี่ยหาหมดอีก เดี๋ยว โอเค เดี๋ยว เอ้าไม่ให้ขวานมาอีก แค่นี้พอแล้ว มันก็ยังอยู่ท้องอ่ะ เฮ้ยมีหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ว่ะเฮ้ย เปลี่ยนแผนครับหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ สวยสวยสวย18 นาทีแล้วค่อยไปตัดต่อ เอาชีวิตรอด EP แรกนะครับ เราจะตั้งถิ่นฐานกันอยู่ที่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์กันก่อน จากนั้นค่อยย้ายถิ่นฐานไปที่อื่นนะครับ เป็น ดูจากว่าผมจะลงเอยที่ไหนก็ดูก่อนเนี่ยว่าผมจะวางกล่องเมื่อไหร่ ถ้าวางหีบเมื่อไหร่ครับ ลงเอยตรงนั้นน่ะ ก็ตั้งถิ่นฐานอยู่นั่นเลย โอเค แต่ว่ามันไม่ได้เล่นในคอมมันก็ยากหน่อย โอ้โห โฮโมเซเปียน เอาอะไรมาให้กูอีกเนี่ย เอาอันนี้ดีกว่าเฮ้ย มีเอเมอรัลอ่ะ กะจะด่าโฮโมเซเปียนไปแต่ว่า เรียบร้อย ใครเขาใช้64เขาใช้64จิกกันนะดักดาน นี่ถ้าสตีฟจ็อบส์มาเห็นนี่ร้องไห้แล้ว โอเค ก็มีแค่นี้อย่าไปล้อเลียนโฆษณาเขา ผมอุดหนุนแก๊ปตลอดครับ อาหารดีๆสดๆทุกวัน แนะนำแก๊ปกับไลน์แมนครับ <laughs> คู่แข่งกันชัดๆถามว่าสั่งอะไรมากกว่ากัน ผมพูดถึงเดี๋ยวช่องกูบิน หรือว่าเลเจอร์มีอะไร ไม่ให้แดกแค่นี้เหรอวะ เฮ้ย ไม่มีอะไรว่ากูเลมเปล่าเออ ขนมปังก็ยังดี เป็นอาหาร ให้มันอยู่ท้อง ให้มันใกล้จะหมดก่อน ให้มันแบบว่าวิ่งไม่ได้แล้ว โอเค ตอนนี้ชัดเลยครับ ไม่สามารถไป สู่ทะเลได้เหมือนเห็นทราย แต่มันไม่สามารถไปได้อะ ร้อนว่ะ ไอ้หนาวว่ะ แอร์มันเย็นครับทุกคน แต่ไม่รู้จะเปิดพัดลมไหมนะ โอเค ต้องข้ามเขาครับ แต่มันจะมืดแล้ว ก็นั่นแหละ นอนแม่งบนเขาเลย สบายดี กระสือไม่มาหรอก เขาบ้าอะไรมีกระสือมีแต่ที่นา เนี่ยเลือดลดเยอะแล้ว โอเค โอ้ แกะแพะหมูหมากาไก่ ตก ไม่ตาย ไป สู้กับซอมบี้สเกลตันอะไรไม่กล้าครับ หลอดเลือดน้อยเกิน นี่ตอนนี้วิ่งไม่ได้แล้วครับ นี่สังเกต จากตรงแถบผมเลย วิ่งไม่ได้ แต่เราก็กินไปสักนิดนึง อาหารครับเอาชีวิตรอด ว่าเราอยู่ไม่แน่นอนครับ ให้กูแดก pickaxe เรามีครับ โอเคแต่ต้องนอนก่อน เอา ขุดขนาดนอนเลย ผมไม่เลย เช้าแล้วเช้าที่สดใส สดใสไม่รู้อาหารก็ยังไม่ได้ แดกข้าวเลย แดกไม่ใช่คำหยาบครับมันเป็นคำสามัญทั่วไป มันนอนไหนวะ มันยังไงเนี่ยอย่างเช่นตีนกับเท้าตีนคือคำสามัญทั่วไปเท้าคือคำสุภาพครับ กินคือคำสุภาพแดกก็คือคำสุภาพไม่ตี กินก็คือคำสามัญทั่วไปแดกก็คือคำสามัญทั่วไป ส่วนรับประทาน คำสุภาพแต่ว่า ลูกคุณหนูลูกคุณหนูคุณยายคุณ แม่ยายแม่ พ่อแม่หนูคือ ใช้คำนี้ คือแบบนี้
The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it.
ถ่ายเสร็จแม่ง อัพคลิปลงเลยพูดเลย ตัดต่อครับ เป็นบ้า อะไรแม่ตัดต่อ ตอนนี้ก็
You, me, or nobody
X กับ Z ก็ เยอะเลยครับ
is going to hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit.
เรา ตรงไหนไม่เรียก Z เขาต้องเรียก C C C
It's about how hard you can get hit and keep moving forward.
เห็นฝรั่ง เรียก C กันทั้งนั้นกูจะเรียก
How much you can take and keep moving forward.
Z ทำไมมีปัญหา
That's how winning is done.
มันก็เป็นแบบนั้น อยู่นะ
Now, if you know what you're worth, then go out and get what you're worth.
คนไทยจะพูดกัน แบบเนี้ย
But you got to be willing to take the hit
มันก็ไม่ผิดนะ เฮ้ยทะเล
and not point the finger and say you ain't where you want to be because of him or her or anybody.
ทะเล มาแล้ว เฮ้ยมีปลาด้วย
Cowards do that, and that ain't you. You're better than that.
เรียบร้อยครับได้เนื้อปลามาแล้ว แล้วก็ได้ทะเล เราจะอยู่ทะเลกันนะครับ คน หาเกาะก่อน ผมชอบอยู่เกาะครับผมชอบอยู่บนแผ่นดิน เฮ้ยซอมบี้สีแดง ระวังมันไว้ครับ มันดุ ตีแรงด้วย ยังวะมันจะ กระโดดไปเกาะสักเกาะหนึ่งอ่ะ ทำอะไรเดี๋ยววะทุกคน แต่ก็เสียดายอยู่นะทิ้งหมู่บ้านไปอ่ะ โหหมู่บ้านนี่แหล่งทำเงินชั้นดีเลย เอาเกาะหรือว่าติ่งดีวะ ติ่งนี่คือติ่งทะเลนะครับ เนี่ยติ่งที่มันยื่นไปตรงนั้น ควรไม่ใช่ติ่งวะ บนนี้ดีไหม
The world ain't all sunshine and rainbows. It will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. That's how winning is done. You're better than that.
มีแค่เนี้ย EP เนี้ยมีคนโทรมา